นี้เราจะมาที่ห้าง K-Village กันนะคะ เรามาดูของกันว่ามีอะไรกันบ้าง เราถือตะกร้าแล้วนะ โอเค เรามาดูกัน นี่ สนุกมากค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นพุดดิ้ง เป็นสลา เอ้ยไม่ใช่ค่ะค่ะ เป็นสกุชี่ที่อยู่ในพุดดิ้งนะคะซูมเลย โอเค แล้วนี่ที่เราอยากได้ slow สุดๆเลยค่ะ ก็มีหลายอันสามอันลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ยิ้มด้วย
สามอันลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ให้ดูแท็กค่ะ โอเค แท็กน่ารักมากเลย นี่ค่ะ โอ้โหเป็นสกุชี่ อันนี้คือสกุชี่นะคะให้ดู slow มากมากเลย นะคะ อืมแท็ก แท็กนี้ค่ะ แล้วก็อะไรนะ เป็นขวดนม เรามาดูขวดนม ก็คือ เอาละ โอเคเรามาดูกัน นี่ปลาไทยากินะคะ นี่เป็นขวดนมสีชมพู นะคะ กล่องอาจจะเยอะไปหน่อย นี่สวยมาก
วางดีๆลูก
แล้วก็นี่ นี่เป็นปลาไทยากินะคะ slow ที่สุดเลยวายมันติดกัน อันนี้น่าจะแปดร้อยหรือห้าร้อยไม่รู้ นี่ก็น่ารักค่ะ ดูกันเลยนะคะ ซูมหน่อยก็ได้นะคะนี่ค่ะ โอเคน่ารักมาก เรามาดูกันตรงนี้ ดีกว่าค่ะ ตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่ นี่มีปากกาด้วยนะ ให้ดูราคาไปเลย นี่เป็นพวก ของจิ๋วค่ะ ซูมกันไปเลย โอเค เอาอยู่แล้ว นี่ก็ slow เราอยากได้สีที่มัน slow slow อันนี้ค่ะ เอา เอาเลย นี่นะคะ มาดูกัน นี่ก็น่ารัก นะคะ อันนี้ก็ยังไม่มีนะคะ ครั้งที่แล้วมาไม่เจอช็อป ยังไม่เจอช็อปกิ้งเลย นะคะตอนที่มานี้ มาดูกันดีกว่า เป็นไอศครีมค่ะ นี่จะเป็นแท็กนะคะ ให้ดูชัดๆเลย มันมีแท็กด้วย อันนี้ไม่รู้อะไร นี่ อันนี้ก็ เป็นอันเนี้ยไหนศูนย์ศูนย์หนึ่งตัวนี้ ตัวนี้มันเปิดเฉยๆนะคะเรามา อันนี้มีแท็ เปล่ามีแท็กด้วยนะ เราต้องเลือกให้ครบสามตัวนะคะ จะได้สิทธิพิเศษ นี่เราตัวนี้นะคะ เรามาดูกัน มีแมวน่ารักอะ แมวน่ารักอะ แต่มันไม่สโลว์ อันนี้เป็น ของปั๊มปั๊มปูค่ะ
เร็วนะลูก แม่เมื่อย
เรา เลือกตัวนี้ ตัวนี้ น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ต่อไปกันนะ เดี๋ยวเราขอเลือก สักแป๊บหนึ่งก่อน
แม่จะปิดได้ยังแม่จะปิดได้ยังแม่ขี้เกียจยืนค่ะ
ยัง นี่นะคะ แล้วนี่มีก็สกุชี่ใหม่เหมือนกัน นี่เป็น อุ๊ยขอโทษค่ะ เดี๋ยวเราขอดูแป๊บนึงนะ นี่น่ารักมาก นี่เป็นมาร์ชเมลโล่ใช่ไหมคะ นี่ค่ะมาร์ชเมลโล่ slow ด้วย นะคะที่ slow มากๆเลย ก็ตัวนี้ นะคะ slow เดี๋ยวเราค่อยไปดูอันอื่นกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอ นี่ค่ะ เราก็มีตัวนี้ด้วย อันนี้ของคาเฟ่ดีเอ็น สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เป็นแพ็คของเขาค่ะ นี่ โห slow มาก เรามาดูกันชั้นล่างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหนูถืออีก เรามาดูชั้นล่างนะคะ นี่ อันนี้เป็นขวดนมนะคะ จริงๆเราอยากได้อยู่นี่ที่เราซื้อแล้วนะคะ มีตัวนี้ บางทีอาจจะเปลี่ยนใจเดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะปลาทายากินะคะ ตัวนี้เป็นคาเฟ่ดีเอ็นหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกัน นี่ นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ slow ค่ะ แล้วตรงนี้เป็น อันเล็ก อันนี้เป็น เหมือนพุดดิ้งนะคะ อันนี้ นะ เดี๋ยวเรามาดู กัน อันนี้ อาจจะให้ดูไปแล้วนะ นี่ เราไปดูอันอื่นต่อกันเลยนะคะ